天然古佛师尊慈悲训พระโอวาทบรรพพุทธาพระอาจารย์เมตตา修道人以戒定慧除贪嗔痴ผู้บำเพ็ญธรรมใช้ศีลสมาธิปัญญาในการขจัดความโลภโกรธหลง真正从自己内心去下功夫ลงมือปฏิบัติจริงจังจากจิตภายในของตน自然而流露出的真性情อุปนิสัยแท้จริงย่อมแสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ道行也不是用言语及形象การดำเนินธรรมก็มิใช่การใช้วาจาหรือรูปลักษณ์堆砌出来的แต่มาจากการสั่งสม道行是在你的每一步การดำเนินธรรมอยู่ในทุกย่างก้าวของเจ้า真修实练中修出来的ออกมาจากการบำเพ็ญด้วยการบำเพ็ญจริงฝึกฝนแท้不要只是追求外在形象的美丽อย่าเอาแต่แสวงหาความสวยงามจากรูปลักษณ์ภายนอก当要追求内在心性的美พึงต้องแสวงหาความงดงามจากธรรมญาณภายใน外在形象的美丽ความงดงามจากรูปลักษณ์ภายนอก会随着时间而褪色จะเสื่อมไปตามกาลเวลา而内在心性的美แต่ความงดงามจากธรรมญาณภายใน才会在时间累积后หลังจากได้สั่งสมตามกาลเวลาแล้ว益发的美จึงสามารถก่อเกิดประโยชน์อย่างงดงามได้